สวัสดีค่ะ ใครมีอาการปวดเข่าไขข้อเสื่อมกระดูกทับเส้นฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กนะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัว Dboone นะคะ ตัวนี้เป็นชนิดผงนะคะ ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ ลูกค้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ก็วันนี้เสียงจากผู้ใช้จริงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัว Dboone ตัวนี้เนาะ แล้วอาการปวดเข่าหายไปนะคะ ก่อนทานนะคะ คุณพี่มีอาการปวดข้อปวดเข่าแบบเป็นแบบไหนบ้างคะ อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
ก็รู้สึกว่า ต้อง มันต้องใช้ขาใช้อะไรเยอะ
ค่ะ
คือบางทีมันก็ปวดแล้วก็แสบร้าวตาม เหมือน เหมือนไม่ใช่ปวด ปวดกล้ามเนื้อธรรมดา
ค่ะ
แต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบ เหมือนปวดเข้าไปในกระดูก
อ๋อ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ มันตึงครับ
ค่ะ อ๋อ มันตึงนะคะค่ะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
ตึงตึงมาก ประมาณปี หกศูนย์ ครับ
ปี หกศูนย์ ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไปรักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ครับคือคือด้วย
ไม่เนาะ
ด้วย ด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรอะครับ ก็เลยไม่
อ๋อค่ะ
ไม่ลอง แต่ แต่ดู
ค่ะ
ดูผลิตภัณฑ์ แล้วก็ดูชื่อ แล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้จะโทรดีหรือไม่โทร
ค่ะ
ด้วยความที่มันพอทนได้ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
อ่าอยู่
ค่ะ แล้วคุณพี่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ Dboone ทางช่องทางไหนคะ
ทาง ดูทางยูทูบครับ
ยูทูบเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะ คุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะ
ผมทานไปรู้สึกจะกล่องหนึ่ง กล่องที่สอง
ค่ะ
ประมาณสัก หนึ่ง ซองมั้งครับ
ค่ะ
ซอง ซอง หนึ่ง ซองที่ สอง
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัด ๆ แล้วมันอาการตึงอะ
ค่ะ
มัน มัน มันผ่อนคลาย มันไม่ตึงเลย
อ๋อค่ะ
คือปกติที่เคย โทษนะครับเข้า
ค่ะ
เข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เป็นห้องน้ำธรรมดาเนี่ย นั่งขาเดียวครับ ประมาณสักปีกว่าๆยืนใช่ครับ
อ๋อ อ๋อนั่งขาเดียวนะคะ อ๋อ เรียกได้ว่าทรมานมาก
แล้วทุกวันนี้ก็ใช้ได้ สอง ขา แต่ แต่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็ดูรู้สึกดีขึ้น
ๆอ๋อ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ
ครับ
ทานเพียงแค่ไปแค่หนึ่งกล่องกับอีกซองกว่าๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ เมื่อก่อนเคยปวดเสียว ตอนนี้หายปวดแล้ว เส้นที่เคยตึงนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เส้นที่เคยตึงไม่ตึงแล้วครับ
ถามความประทับใจอะค่ะ ว่าตอนนี้นะคะ พี่สมพานประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ Dboone บ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับว่า ที่ทานมาแล้วคือมันใช้ได้จริง แล้วก็หายจริงครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะค่ะ
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไรหรอก <chuckles> เพราะว่ามัน
อ๋อ ค่ะ
มันเยอะอะครับ
ค่ะ
ทุกวันเนี้ย
อ๋อ แต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะถ้ามีคะแนนให้
ใช่ครับ
Dboone สักสิบคะแนนพี่สมพานให้เท่าไหร่คะ
ก็เกิน สิบ เลยครับ
โอ้โห มีสิบให้เกินสิบเลยนะคะ
ครับ
น่ารักมากๆเลย
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขา แล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยาฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ พอมารู้จักกับ Dboone ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดิน
ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะ ก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้
ค่ะ
คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้
ค่ะ
แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ
มันมันมันคุ้มจริงๆ
อืม
มันหนักมากคือหัวเข่า หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะค่ะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่า แต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สามซองซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน
ค่ะ
ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โห ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ
ก็ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็ก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อน
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยนอนนอนดูก็
ค่ะ
เปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
เออสะดุดว่าเออตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอง
อืมค่ะ
ก็ลองฟังดู
ค่ะ
ฟังพอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่าเออมันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กองกี่กองมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เห็นเอ่อโฆษณาเนาะของคุณพี่อุทัยที่ว่าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นเขาทานแล้วก็เห็นผล
ใช่เห็น เอ่อของก็ละก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อ
สระบุรีด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่าเออ เขาบอกว่าเออขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะก็ลองดู
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ จากที่แบบหลังจากอาการปวดนั้นลดลงแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ คือแบบทานทานไปแล้วปวดแล้วหลังจากที่ปวดมากๆค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
อืม ค่ะ
มันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย
อืม ค่ะ ตอนนั้นทรมานมากเนาะ ตอนนี้ก็หายปวดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ ก็เดี๋ยวถามความประทับใจอะค่ะ ถ้า ถามความประทับใจพี่บัวผันนะคะว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนี้บ้างคะ
ก็ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว
อืมค่ะ ถ้าถามความมั่นใจค่ะว่าแบบผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับไขข้อได้เป็นอย่างดีอยากให้พี่บัวผันพูดนิดนึงอะค่ะ
ก็ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะเออได้ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ